จ้าสบายดีพี่น้องสบายดีมามามา มากินต้มกบนำกันพี่น้องนี่ นี่ต้มกบแซ่บๆพี่น้อง นี่แจ่ว เนาะ เอามากินนำกันโอ้ แมง ผู้แมงเผิ่งแมงต่อพี่น้อง มามาพี่น้องมา นี่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวพี่น้องนี่ อืม แซ่บแซ่บ <coughs> โอ้ย ตะมัง <coughs> นี่พี่น้องต้มกบ อืม อืม แจ่มแม่ง สบักกันแย่งพี่น้องนี่ อืม แซ่บแซ่บ อืม ต้มเชียวขาพี่น้อง อืม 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 กบพี่น้อง อืม ผักกระแยงพี่น้องพวก อืม หอมผักกระแยงกัน ติดเจ็ดเขาดังพี่น้อง อืมกบพี่น้อง อืม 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 แซ่บแห้งพี่น้อง
ลาจากนอนนะเขาลงแล้วนะเว้ย ไม่ชิวมือครับ
อ่า อืม อืม แซ่บแห้งพี่น้อง อืม
บ่ได้บ่ตักแดดนะสิให้มอดนอนเลยนี่เด้อ โอ้ไม่นี่ค่ะ
อืม อืม แม่ต่อพี่น้อง ยามนี้มีต่อหลาย ญาติเขาในปั่นเขาญาติเขาในมือ ญาติอาหารพี่น้อง อืม กับบรรยากาศพี่น้อง ของงัวของควาย <laughs> ยามนี้ก็พอได้กินอาหารพี่น้อง
เยอะๆที่ให้ร้านมามามาพี่ มาพี่นะ มาพี่มาพี่ เออ โอ้ โอ้เป็นโอ้ไม่ ไม่แล้วนะ เออชื่อติด
โอ้ย แม่ต่อพี่น้อง
โอ้
อืม อืมแซ่บแห้งพี่น้อง กบสามโตวพี่น้องกินบ่เบิด กินเบิดแต่สองโตวพี่น้องหิวข้าวแห้ง
อ่าฝันนะ
อ่า
ลูกเรานะหลังเรา
อ่ะ สลักกา ผู้ค้า นายบ้านกับแม่นเนาะ ขอจบคลิป เพียงส่ำนี้พี่น้องถ้ามักก็กดไลค์เนาะ หรือบ่มักก็กด Subscribe <laughs> จ้าอ่า เว้าหยอกพี่น้องเว้าหยอกการกินกบเนาะ ก็ได้ส่ำนี้พี่น้องเนาะ ก็เว้าลิ้นเว้าอีหลีเนาะเว้าลิ้นก็เป็นอีหลีพี่น้อง เนาะการกัน กินอาหารเนาะให้พี่ให้น้อง หรือให้ เอฟ ซี เฮาเบิ่งก็ ก็เพื่อ
ใช่ป่าจ้ะ
อ่าอุ้มชูยูโนนเนาะข้าพเจ้าเฮ็ดคลิปเนาะ อ่านายบ้านก็แม่นนายบ้านก็แม่นพี่น้อง เนาะเพื่อให้ อ่า มีกำลังแรงใจเนาะเฮ็ดคลิปในต่อหน้าหรือว่าต่อไปเนาะ อ่าขอแรงกำลังใจจากพี่จากน้องเนาะจาก เอฟ ซี เนาะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ นายบ้านก็แม่นนายบ้านก็แม่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะขอจบคลิปขอจบคลิปก่อนพี่น้อง สบายดี